สวัสดีช่วงสายๆจ้าคลิปนี้กี้พามาอัปเดตพยากรณ์ฝนวันนี้ 15 ตุลาคม 2564 พร้อมกับอัปเดตฝน 16-19 ตุลาคม 64 และอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคเหนือและอีสานตอนบนนะคะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ฝนสะสม 24 ชั่วโมงค่อนข้างเยอะเนื่องจากร่องมรสุมยังคงพัดผ่านประเทศไทยบวกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนมากขึ้น เน้นจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีชัยภูมิกำแพงเพชรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและบริเวณจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดที่กี้พูดมานี้นะคะและที่สำคัญบอกเลยว่าให้ระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ อันนี้เป็นแบบจำลองของฟากฝั่งยุโรปนะคะแบบจำลองของ ECMWF และ GFS ก็แจ้งมาดังต่อไปนี้ช่วง 16-19 ตุลาคม 64 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ตอนบนของประเทศไทยเริ่มมีฝนลดน้อยลงส่วนมรสุมจะเลื่อนไปผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังอ่อนลงหลังจากกลางเดือนตุลาคมไปมรสุมจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทิศทางลมยังคงไม่แน่นอนค่ะยังคงแปรปรวนอยู่ส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวนนะคะ มาดูเรดาร์ของภาคเหนือค่ะตรวจพบกลุ่มฝนโปรยกำลังอ่อนอำเภอแม่อายฝางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองเวียงชัยเทิงจังหวัดเชียงรายบ้านโฮ่งป่าซางจังหวัดลำพูนจ้ะ ถัดมามาดูที่อีสานตอนบนจ้าตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬโซ่พิสัยพรเจริญจังหวัดบึงกาฬวังสามหมออุดรธานีแก้งคร้อคอนสวรรค์เทพสถิตชัยภูมิมัญจาคีรีหนองสองห้องเปือยน้อยขอนแก่น สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครบรบือวาปีปทุมนาเชือกจังหวัดมหาสารคามคำม่วงสาสขานเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะมีอะไรมาแจ้งข่าวมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้บ๊ายบาย